อยู่
พระอาจารย์ครับขอถามหน่อยครับว่า ลูกสาวตอนนี้เขาทำขายเสื้อผ้า เขาท้อใจมันขายยากอะพระอาจารย์ จะให้ทำยังไงครับ
แก้ไข
แก้ไข
รูป
รูป
ทรง
แก้ไขรูปทรงมันผลิตออกมาแล้วครับอาจารย์มันแก้ไขรูปทรงคงจะยาก หรือว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วมันเข้าหน้าฝน
แต่ง
แต่ง
งาน
งาน ก่อน
ก่อน จึง ว่า ต่อ
ต่อ
แล้วยังไงจะให้พระอาจารย์อวยพรเนี่ยเพราะ คือมันช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน วันนั้นพระอาจารย์ก็บอกให้ท่านลีตงปิง
เต้า
เต้าจี้
เต้าจี้
อ๋อ
จะ
จะ
มา
มา
แต่ง
แต่ง
กลอน วัน
วัน
แต่งงาน ให้
โอ้สาธุ คือ ให้พระอาจารย์ช่วยแบบว่าดลใจให้ เขา คือตอนนี้มันก็ท้อใจเพราะตั้งลูกสาวตั้งใจทำครับอาจารย์ แล้วมันยังไม่ดีเท่าที่ควรครับอาจารย์
มี <coughs> มือ
ใหม่
ใหม่
มือใหม่ครับให้เป็นมือใหม่
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ขยัน ให้ ฟ้า ดิน สะเทือน
สะเทือน
ให้ฟ้าดินสะเทือน
ให้ฟ้าดินสะเทือน แล้วทำยังไงครับพระอาจารย์ให้เขาสวดมนต์หรือให้เขาทำยังไงครับขยัน
ขยัน
ขยันตอนนี้เขาก็ขยันเขาก็ทำนู่นทำนี่ทำถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองทุกวันแต่งรูปทำนู่นทำนี่
บารมี
บารมี
ต้อง
ต้อง
มี
มี
แล้วจะทำยังไงให้มีบารมีครับอาจารย์
จึงจะ
จึงจะ
รวย
รวย
แล้วจะทำไงให้มีบารมีครับ
บุญ
บุญ
ใน
บุญเนี่ยคนนี้ครับลูกสาว คนนี้
รู้
คนนี้ครับ คนที่ผมยาวๆคนนี้ครับ
ขยัน
ขยัน
เดี๋ยวดี
เดี๋ยวดี
เอง
ก็จะฟังคำของแล้วต้องสวดมนต์ไหว้พระอะไรเปล่าครับอาจารย์
ดี
แล้วสวดอะไรดีครับอาจารย์
นั่ง
นั่งสมาธิ
สมาธิ
ด้วย
ด้วยนั่งสมาธิด้วยนะครับ
ตาม
พ่อ
พ่อ
มัน
มัน สวด
สวด ตาม
พ่อ
พ่อมัน
มัน
สวดตามพ่อ เดี๋ยวผมจะไปบอกให้ลูกเขาสวดมนต์ สวดบทไทยก็ได้ใช่ไหมครับบทไหนก็ได้นะครับอาจารย์ ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรเดี๋ยวให้น้องอาร์ตเขาจะต้องถามพระอาจารย์อีกครับพระอาจารย์